เรียนท่านคณะกรรมการประเมินที่เคารพ ดิฉันนางสุวรรณี ภาคะ ครูโรงเรียนขวาววิทยาคาร ขออนุญาตนำเรียนรายงานผลการปฏิบัติงานจากวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานสอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ห้า สาระ สอง งานที่รับมอบหมายจากโรงเรียน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง มี สาม ด้าน สิบห้า ตัวชี้วัด ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอน การสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน พร้อมทั้งทำการประเมินการใช้หลักสูตร และนำผลจากการประเมินการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพมากขึ้น นำมาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาในทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์อย่างเหมาะสมตามวัย ตรงตามความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรมประเมินผล โดยการใช้รูปแบบที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning ด้านส่งเสริมและสนับสนุน ดิฉันได้มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ทำทะเบียนแสดงผลการเรียน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคลโดยการคัดกรองออกเยี่ยมบ้าน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้การช่วยเหลือนักเรียนรายที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน โดยการมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่มีปัญหาเรื่องเงิน เป็นต้น มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ โดยการประสานให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นบ้าน วัด โรงเรียน อย่างสม่ำเสมอเรื่อยมา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องทั้งศึกษาด้วยตนเอง และเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัดมาตลอด และนำมาพัฒนางานที่ตัวเองรับผิดชอบ ทั้งงานสอนและงานอื่น ๆ ที่โรงเรียนมอบหมาย การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ในระบบ พี แอล ซี และเข้าร่วมกลุ่มเครือข่ายวิชาชีพเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพิ่มพูนความรู้ให้ตนเองมาโดยตลอด องค์ประกอบที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนาที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายที่ดิฉันจัดทำขึ้น คือ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรื่อง หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา รายวิชาพระพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยใช้ชุดการสอนในเรื่องพระรัตนตรัยและอริยสัจสี่ช่วยสอน โดยใช้กิจกรรมการจัดการเรียนเชิงรุก Active Learning ในการสอนเพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ลงมือกระทำด้วยตนเอง จัดเตรียมสื่อ นวัตกรรมที่หลากหลาย มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และความสามารถของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเลือก จัดทำ จัดหาสื่อนวัตกรรม มีการจัดสภาพแวดล้อมต่างๆ ในห้องเรียนอย่างเป็นระบบระเบียบ มีความสะอาด มีเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ส่งเสริมการเรียนของนักเรียน เช่น จัดโต๊ะเก้าอี้เป็นรูปแบบที่หลากหลาย มีมุมให้ความรู้ บอร์ดให้ความรู้ ป้ายนิเทศ เป็นต้น การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นงานที่รับผิดชอบ หรืองานตามนโยบาย งานตามโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายบุคลากร หรือแม้แต่งานในฝ่ายบริหารงบประมาณ โดยดิฉันก็เข้าร่วมจัดกิจกรรมเต็มกำลังความสามารถ รวมทั้งด้านการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน ห้า สาระ เป็นครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และสอนลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รวมทั้งกิจกรรมร่วมกับทางชุมชนและท้องถิ่น เช่น เข้าร่วมประเพณีลอยกระทง กิจกรรมปฏิบัติธรรมของวัดป่าสันติวิเวก กระทำด้วยความเต็มใจ ด้านการปฏิบัติตน รักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยดิฉันได้ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ อันได้แก่ สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยความซื่อสัตย์สุจริต การรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว อุทิศเวลาให้กับทางราชการ มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลักเน้นคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพศักดิ์ศรีของผู้อื่น ยอมรับในความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและรักษาระเบียบวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด